ขายที่ดินริมแม่น้ำท่าจีน เนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 42 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ที่ดินอยู่ในเขตอำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ 90 เมตร ด้านหลังของแปลงที่ดินติดแม่น้ำท่าจีน หน้ากว้างประมาณ 62 เมตร ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ 235 เมตร ห่างจากวัดเดิมบาง เจิมฝ่ามือพระครูบาวชิรินทร์ที่โด่งดัง 2.8 กิโล ห่างจากตัวอำเภอเดิมบางประมาณ 4.5 กิโล ใกล้แหล่งท่องเที่ยวบึงฉวาก 4.5 กิโล บรรยากาศริมน้ำร่มรื่นเย็นสบาย น้ำมีตลอดทั้งปี เหมาะทำรีสอร์ท บ้านพักวัยเกษียณ ที่ดินสวยๆ ทำเลดีๆ แบบนี้ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายรวม 5,250,000 บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ